สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาเจอกับ อี พี นี้นะคะอีกกับเสื้อโบตันนะคะ หรือ Peony หมายเลขสองนะคะ เป็นเวอร์ชันสองนะคะ ทีนี้วันนี้นะคะก็จะเป็น อี พี สุดท้ายของตัวนี้แล้วนะคะ เราจะมาทำชายเสื้อกันนะ เสื้อตัวนี้นะคะ ถ้ารวมชายเสื้อด้วยจะยาวอยู่ที่ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ จะยาวอยู่ที่เอ่อสามสิบเอ็ดเซนติเมตรนะคะ หรือ สิบสอง นิ้ว ก็คือใส่แค่ประมาณพอดีเอวนะคะ ทีนี้วันนี้นะคะเราก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับการวางคอ อ่า วางรอบอกนะคะ มีเพื่อนๆถามหลายๆท่านนะคะว่าคำนวณรอบอกเท่าไหร่ดีอะไรเงี้ย ทีนี้เดี๋ยวเรามาอธิบายให้ฟังกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราทำทีละชิ้นใช่ไหมคะ ช่วง เดี๋ยวมาให้ดูนะ ชิ้นแถวนี้นะคะ นี่นะ ตรงที่เมย์มาร์คสีเขียวไว้เนี้ย จากนี้ขึ้นไปคือเราจะทำทีละชิ้น แต่ด้านล่างลงมานี้ จนถึงตรงนี้เราจะถักรอบวนรอบตัวใช่ไหมคะ ทีนี้ตรงนี้นะคะ เราจะใช้อยู่ที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เราจะใช้อยู่ที่หกแถวนะคะ เวลาคำนวณเราจะดูตรงใต้รักแร้เป็นจุดสำคัญนะคะ โดยหนึ่งชิ้นเราจะคำนวณจากความยาวนะคะ เวลาเราวางใต้รักแร้เนี้ยสำคัญนะ อย่างตัวเนี้ยของเมย์เมย์กะว่าจะใช้ประมาณ สามสิบหกถึงสามสิบแปด นะคะ นี่นะ นิ้วนะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็คือประมาณ สี่สิบเก้า สี่สิบแปด เซนนะคะ ทำไมเราจะรู้ได้อย่างไร ก็เวลาเราวางเราจะวางดอกเรียงก่อนใช่ไหมคะ แล้วเราก็ถักไล่ลงมาใช่ไหม ไล่ไปไล่มา ช่วงที่เราไล่ไปไล่มาเนี้ยแหละ มันจะเป็นตัวกำหนดว่าอกเราจะเท่าไหร่นะคะ ว่าอกเราจะเท่าไหร่ ดูนะ ของเมย์เริ่มแถวแรกนะคะ เดี๋ยวให้ดูชัดๆนะ แถวแรกนะคะ เราเริ่มจากต่อโซ่ขึ้นมาใช่ไหม เราจะเริ่มจากห้าดอกแรกก่อนนะคะ ห้าดอกแรกเพื่อจะมาเชื่อมกับสองดอกนี้นะ ข้างๆนี้ จนสุดท้ายมาทำแถวที่สามเสร็จแล้วเราก็จะมาขึ้นแถวที่หนึ่งใช่ไหมคะ แถวที่หนึ่งเมย์ได้สิบเอ็ดดอกนะคะ นับนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดดอกเนี้ย เป็นหลักนะคะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่า ได้กี่นิ้ว สิบเอ็ด ดอก ได้ สิบ นิ้วนะคะ หรือ ยี่สิบหก ยี่สิบห้า เซนติเมตร แล้วเราต้องวัดดอกด้วยนะ นี่นะคะ วัดทั้งสองดอกเราก็จะได้ประมาณ สามสิบสี่ เซนติเมตร เพราะว่าดอกประมาณ ห้า เซนติเมตร ก็จะได้เป็นที่ สิบสาม สิบสาม นิ้วนะคะ ก็คือคูณสองก็เป็น ยี่สิบหก ทีนี้พอแถวต่อมานะคะ จนแถวสุดท้าย แถวต่อมาเราก็จะเป็นอยู่ที่กี่ดอก สิบสาม ดอก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม แถวที่สิบสี่ก็สิบสาม เพราะว่าสองอันนี้เราจะมาร์คให้เขาตรงกันนะคะ เพื่อจะขยายด้านล่างเฉยๆ อันนี้เราสามารถกำหนดเข้าออกได้ตามชอบนะคะ คือเวลากำหนดหน้าอกเราจะกำหนดตรงนี้ แล้วแถวสุดท้ายนะคะ คือแถวนี้คือตัวกำหนดรับอกเราจริงๆ ที่เราจะใส่ได้นะคะ เราก็มาดูกัน นี่นะคะ ความยาวของเขาเท่าไหร่ วัดจากรักแร้ถึงรักแร้เลยนะคะ นี่นะ อยู่ที่ ห้าสิบเซนติเมตร หรือ นี่นะคะ สิบเก้า ก็คือ สามสิบแปด สามสิบแปด สามสิบเก้า เซน ซึ่งแน่นอนตัวก็สามารถใส่ได้ถึง สี่สิบ นะคะ ตัวนี้สามารถใส่คนที่ สี่สิบ ก็คือสามารถทำเท่าเมย์ได้เลยนะ ขึ้นดอก ขึ้น สิบเอ็ด ดอกได้เลย แต่ถ้าคนอยากได้ตัวเล็กก็ขึ้นให้เล็กให้น้อยกว่า สิบเอ็ด ดอกนะคะ ก็คือ ทำ เอ่อ ทำโซ่ ทำห่วงอะ เท่าเดิมเท่ากับเมย์ได้ แต่ว่าเวลาขึ้นดอกก็ข้ามโซ่เขาไปนะคะ คือให้ดอกน้อยกว่า สิบเอ็ด ดอกนะ และช่วงนี้ก็คือแถวแรก สิบเอ็ด สิบสาม สิบสาม แล้วก็แถวที่สองก็แถวที่สี่ก็คือ สิบสี่ สิบหก และ ยี่สิบ ถ้าใครต้องการอกเล็กกว่านี้ แถวพวกนี้ต้องน้อยกว่านี้นะคะ ต้องได้น้อยกว่านี้นะ ก็คือ ย่อเขาลงมาไม่ต้องขยายตามออกมาแบบนี้นะคะ เข้าใจตรงกันแล้วนะ ถ้าใครสงสัยอะไรเม้นเข้ามาถามได้เลยนะคะ เดี๋ยวตอบให้นะ ต่อไปเราจะมาสาธิตวิธีการทำ นี่กันนะคะ ชายด้านล่าง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ
เราก็มาถึง
แนวนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ เราจะใช้ เราจะไม่ใช้ช่วงที่เป็นใบไม้นะคะ เราจะใช้ช่วงที่เป็น แถว F โซ่สาม แล้วก็เป็น V นี่นะคะ F กับ V นี่นะคะ เป็น เป็นแนวต่อนะ เพราะเขาจะต่อง่ายนะ ทีนี้ตรงนี้นะคะ แนวเริ่มต้นของเราก็จะเริ่มที่รักแร้นะคะ ตรงนี้เป็นช่วงรักแร้ของเรานะ นี่นะคะ ช่วงที่เราแบ่งครึ่งรักแร้นั่นเอง เราจะต่อช่วงนี้เป็นช่วงแรกนะ ของเราก็จะมาตรงตรงนี้นะคะ เป็น V แล้วก็ต่อใหม่ตรงนี้เลย ต่อใหม่นี้เลยนะคะ อันนี้คือวิธีการต่อไหมนะคะ <coughs> ตรงนี้เราก็ขึ้นเหมือนที่เราทำปกติเลย เหมือนที่เราทำอันนี้เลยนะคะ แล้วก็ขึ้นด้วยโซ่สาม แบบนี้นะคะ แล้วก็เราก็มาทำเป็นตัวใบไม้นี้เลยนะคะ สองนะคะ แล้วก็สาม คือเราก็ต้องทำดอกนี้ต่อเรียงๆกันไว้ก่อนแบบนี้นะคะ ก็ใครใช้กี่ดอกก็ตามสะดวกนะคะ เพราะว่าแต่ความยาวแต่ละคนอาจจะไม่เท่ากันนะ ทีนี้ต่อมานะคะ เราจะเมื่อต่อเป็นด้านแนวตรงแบบนี้ใช่ไหมคะ สอง สองดอกแบบนี้ เราก็จะใช้สองดอกบนนี้นะคะ ไอ้สองกลีบบนนี้นะคะ ในการเชื่อม เชื่อมดอกนะคะ นี่นะ เมื่อเราได้อย่างนี้ปกติเราต้องมาลงตรงนี้ใช่ไหมคะ เราไม่ลง เราก็ขึ้นโซ่อย่างนี้นะคะ โซ่หนึ่งนะ โซ่หนึ่งแล้วนะคะ สอง <coughs> เสร็จแล้วเราก็มาเข้าอันนี้เลยนะคะ มาเข้ามุมเขา ก็คือสองกลีบบนอย่างนี้นะคะ นี่นะ แล้วก็หนึ่ง สอง เราจะข้ามหลักนี้ไปเลยนะคะ เราพันหัวเข็มแล้วมาทำใบไม้ตรงนี้เลยนะ แบบนี้เลยนะคะ นี่นะ ทำแบบนี้เลยนะคะ และสาม แบบนี้นะ แล้วก็ขึ้นโซ่หนึ่ง สอง แบบนี้นะคะ พันหัวเข็มนะคะ แล้วลงมาตรงนี้ ตรงกลาง เดี๋ยวให้ดูนะ แล้วก็ถอดออก เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยววางให้ดูนะคะ นี่นะ มีวิธีการต่อดอก นี่นะคะ ก็คือเราเข้านี้ดอกแรกแล้วเราก็พันหัวเข็มทำ เอฟ ลงไปนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ขึ้นโซ่สอง หนึ่ง สอง แล้วก็พันหัวเข็มนะคะ มาลงทำให้เป็นรูปใบไม้เหมือนเดิมนะคะ นี่นะ นี่นะคะ พอถึงตรงนี้นะคะ เราก็ขึ้นด้วยโซ่หนึ่งนะ ไม่ใช่โซ่สองนะคะ ตรงนี้เป็นโซ่สองนะ ตรงนี้ก็เป็นโซ่หนึ่ง แล้วเราก็มาเข้าหลักที่สองเขาแบบนี้ ต่อเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็หนึ่ง สองอย่างนี้นะคะ เราข้ามหลักที่เป็นใบไม้ไปนะ เรามาตรงนี้เลย นี่นะ มาเข้าที่สองเราก็ทำใบไม้เหมือนเดิม หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะคะ แล้วก็สี่ แบบนี้นะคะ ทำไปสอง หนึ่ง และสองแบบนี้นะคะ ตรงนี้เราจะเชื่อมต่อหลักที่สามแล้วนะ จะเชื่อมต่อกลางหลักตรงนี้นะคะ นี่นะ ดูนะคะ เชื่อมตรงนี้นะ เห็นไหม เราจะเชื่อมต่อตรงนี้นะคะ ก็พันหัวเข็มสองครั้งแบบนี้นะคะ เห็นไหมเนี่ยสองครั้งแบบนี้นะ จับเขาขึ้นมานะคะ แล้วก็มาลงตรงกลางหลัก ถอดออกทีละสองห่วงนะคะ แบบนี้นะ ทำโซ่สองหนึ่งและสอง กลับมาทำใบไม้ให้จบนะคะนี่นะคะ เสร็จแล้ว การต่อก็แค่นี้เอง ง่ายๆ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ขึ้นโซ่สองเหมือนเดิม แล้วเราก็มาเข้าหลักถัดมาของเขาเลยนะคะ ดอกต่อไปเลย นี่นะคะ แล้วเราก็โซ่ โซ่สองเหมือนกัน นะคะ เสร็จแล้วก็มาทำใบไม้หลักข้างล่างทำวนไปแบบนี้นะคะ ให้รอบตัวเลยค่ะ หนึ่ง สอง นี่นะคะ ตรง ตรงระหว่างกลีบนี้นะคะ อันนี้ตรงระหว่างกลีบใช้แค่ F เดียวนะคะ เนี่ยแบบนี้ ขึ้นมานะคะ หนึ่งและสอง นี่นะคะ แล้วลงไปแค่นี้นะคะ เห็นไหม ก็แล้วก็ขึ้นโซ่หนึ่งก็คือระหว่างกลีบเราจะใช้แค่หนึ่งนะคะ ไม่ต้องพันหัวเข็ม นี่นะคะ แล้วก็โซ่สองลงมา แค่นี้เอง ก็ไม่ยากนะ ก็ทำวนไปรอบๆเลยนะคะ ทำให้รอบๆไปเลย เสื้อเราก็จะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ ตัวนี้ พอถึงตรงนี้ก็คือถ่ายทำให้ดูอีกค่ะ เห็นไหมคะ เวลาเราได้ก็จะเป็นลักษณะนี้ ช่วงต่อดอกเขา ก็เริ่มแรกด้วยนี้นะคะ พอตรงนี้เราก็ขึ้นด้วยโซ่สองใช่ไหม ตรงนี้มาโซ่สอง แล้วเราก็ทำใบไม้หนึ่งซีก แล้วขึ้นด้วยโซ่สอง แล้วก็มา เอฟ หนึ่ง ตรงนี้นะคะ ก็คือพันหัวเข็มหนึ่งครั้ง แบบนี้นะ ตรงนี้ก็คือโซ่สอง แล้วก็อันนี้จะเป็น F สองครั้ง แค่นั้นนะคะ ก็ทำสลับก็กันมานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น F สองครั้ง ระหว่างดอกจะใช้ F สองครั้งนะคะ แบบนี้ นี่นะ อันนี้ต้องเป็นระหว่างดอกนะคะ เพราะว่าแนวเขาลึกใช่ไหม เราต้องการให้เป็นแนวเขาเสมอกัน เราก็เลยใช้ F สองครั้งนะคะ แล้วเราก็มาทำให้เขาจบใบ ตัวนี้ก็จะเสร็จไวง่ายๆด้วย เขาจะออกแนวสวยๆ น่ารักน่ารัก แค่นี้เองนะคะ วิธีการต่อดอก แล้วก็ทำไปให้รอบตัวเลยค่ะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวรอบตัวแล้ว เดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะ เนี่ยทำแค่นี้เองนะคะ พอได้แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ เนี่ยเขาก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้ แล้วก็ทำเขาวนไปวนไปเรื่อยๆนะคะ เวลาเราหมดตรงนี้เราก็ทำดอกเพิ่มมาตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วค่อยมาต่อเขาทีหลัง ต่อดอกนี้ก่อนแล้วค่อยมาเชื่อมต่อตรงนี้ทีหลังนะคะ เดี๋ยวพอเสร็จตัวแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันนะ ก็อันนี้ก็จะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะ
ค่ะพอเข้าหุ่นแล้วเขาก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ นี่คือด้านข้างของเขานะคะ ด้านข้างเขาก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ก็คลิปนี้ก็เป็น อี พี สุดท้ายแล้ว ก็ฝากกดแชร์ กด Subscribe กดไลค์ด้วยนะคะ ถ้าถูกใจนะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพราะว่าจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ